ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปการเล่นเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสี่ เช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปคอมเมนต์ที่เพื่อนๆได้ถามมาทาง YouTube นะครับ ก็ยังทยอยทำให้อยู่นะครับ ก็พอเริ่มต้นขึ้นปีใหม่ก็ทยอยทำให้เลยนะครับงั้นก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ โอเค ก็สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ได้ถามมาเกี่ยวกับนะครับ พี่ครับสอนดูตัวเกิดใหม่หน่อยนะครับ ก็อันนี้ผมติดค้างมาหลายรอบแล้วเนาะ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆเดี๋ยวผมก็จะทยอยทำให้นะฮะ โดยที่คอนเทนต์ต่อไปผมอาจจะทำคลิปลักษณะยาวๆเนาะ แบบว่าเล่นทีมหนึ่งทีมใดเนี่ย แล้วเล่นแบบคลิปเดียวจนจบฤดูกาลนะครับ ดูซิว่าผลงานจะเป็นไงบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยัง live stream ผ่านมือถือไม่ได้นะครับ โอเค แล้วเหมือนเดิมนะฮะ ก่อนเราจะคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางหลักเหมือนเดิมครับ ทั้งเพจ Facebook เกมนะครับ ที่ลงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกม SOCCER MANAGER เป็นหลักนะครับ แล้วก็ช่องทางนี้นะครับ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเทคนิคการหานักเตะเกิดใหม่ของเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ว่ามีเทคนิคการหายังไงบ้างนะครับ ในเกม SOCCER MANAGER สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมขอยกตัวอย่างที่เป็นเซฟโหมดการสร้างทีมแล้วกันเนาะ เพราะว่าโหมดการสร้างทีมผมเล่นถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ เราก็อาจจะเจอนักเตะเกิดใหม่ได้เยอะกว่านะครับ ก็ถ้าเทียบกับฤดูกาลของเกมก็จะประมาณสัก สองถึงสาม ปีหลังจากนั้นนะครับ ที่เราเล่นผ่านมาแล้ว เพราะว่าทีมไททันเนี่ยผมเล่นแค่ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด กับโหมดการสร้างทีมกันเลยครับ ก็ต้องบอกกันว่าตอนนี้ตัวเกมก็ยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วนใครที่ตอบคำถามมาหรือถามคำถามมาในคอมเมนต์นะ มีปัญหาอะไรก็สามารถส่งรูปปัญหาในการเล่นเกมมาที่เพจ Facebook อ้นเกมได้นะครับ ก็ส่งรูปมาบางคนก็ส่งมาที่ขอแท็กติกในการเล่นเกมหน่อยก็ส่งมาได้นะครับ หรือใครเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเล่นเกม ก็สามารถส่งรูปและข้อความมาที่เพจ Facebook อ้นเกมได้นะครับ ขออนุญาตกดรับแพ็กฟรีเปิดออนไลน์ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยจะได้เล่นสักเท่าไหร่นะทีนี้งานเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เข้ามาหัวข้อคลิปกันเลย การหานักเตะเกิดใหม่ภายในเกมนะครับ หลักๆเลยเนาะ ส่วนมากเราก็จะหานักเตะเกิดใหม่นะครับ จากการที่หนึ่งนะครับ ไปที่ตลาดซื้อขายก่อนเลย นี่นะครับ นักเตะเกิดใหม่เนาะ ก็อาจจะเป็นนักเตะแนวๆที่แบบว่า อ่า สัญชาติเดียวกันนะครับ อายุน้อย ค่าพลังเริ่มต้น แล้วก็พลังแฝงสูง อันเนี้ย อาจจะเป็นนักเตะที่แบบว่า นิวโรนัลโด นิวเมสซี่ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง อย่างที่ผมเคยเจอก็คือจะเป็นนักเตะทีมชาตินะครับ ชื่อจะเป็นของคนนี้ แต่นามสกุลจะเป็นของคนนี้ ก็คือง่ายเอานักเตะสองคนในทีมชาติเดียวกันนะมาผสมชื่อและนามสกุลนะครับ โอเค ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นนักเตะสัญชาติให้ดูก่อนละกันนะครับ อ่ะผมเลือกสัญชาติทางด้าน เอ่ออะไรดีเนาะเป็นทางด้าน เจออะไรก่อนดี ยกตัวอย่างตั้งเตะสัญชาติดังๆแล้วกันนะครับ โปรตุเกสอยู่ไหนอ่ะโปรตุเกสก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆการหานักเตะเกิดใหม่นี่นอกจากจะหาด้วยสัญชาติก็พิมพ์ชื่อนักเตะหาเลยก็ได้นะ อาจจะเป็นชื่อโรนัลโดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น นะอาจจะเป็นแบบชื่อโรนัลโดออกกลับมาเกิดใหม่แต่ไม่ใช่โรนัลโดจริงๆนะครับ โปรตุเกสแป๊บนึงนะ ยกตัวอย่างสัญชาติก่อนนะครับเอ๊ะอยู่ไหนแฮะหาไม่เจอ อ่ะเจอแล้วนะครับ แล้วก็กด search ไปเลยนะ อ่ะยกตัวอย่างครับคือนักเตะ โปรตุเกสทั้งหมดที่เราเจอณตอนนี้หน้าเดียวนะครับ นี่นะทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่านักเตะโปรตุเกสที่เก่งที่สุด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยคือเบนเดสเนาะ เก้าสิบห้า นะครับไม่มีโรนัลโดแล้วเนาะเจ้าเฟลิกซ์ยังอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ซิเอลลามอสเนาะคาวาโยเบโต้นะครับอ่ะ ตัวเก่งที่สุด สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับคือตัวนี้นูโน่เมนเดสนะครับแบ็กซ้าย อายุต่ำสุดที่เจอในหน้านี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นักเตะเกิดใหม่ส่วนมากจะเป็นนักเตะที่ไม่มีหน้ามีตาในเกมนะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นนักเตะที่ นิวโรนัลโดนิวเมสซี่อะไรประมาณนี้ชื่ออาจจะไม่ตรงนะแต่ว่าค่าพลังเนี่ย อายุน้อยๆนะครับเรตติ้งเริ่มต้นสูงแล้วก็พลังแฝงสูงนะครับอันนี้ ยกตัวอย่างที่ผมเจอในการหานักเตะที่เป็นสัญชาติเดียวกันอย่างเช่น ต้องการนิวโรนัลโดนะครับก็คือเป็นนักเตะที่เป็นสัญชาติโปรตุเกสด้วยเนาะก็ยกตัวอย่างการหาคือหาสัญชาติเดียวกับทางด้านโรนัลโดคือโปรตุเกสนะครับหลังจากนั้นก็ลอง search แบบผม กด search ได้เลยแล้วก็หา อายุที่น้อยที่สุดของนักเตะในทีมชาตินั้นๆนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเล่นถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครไปไกลกว่าผมหรือน้อยกว่าผมอาจเจอนักเตะที่แตกต่างกันออกไปแต่ละเซฟนะครับ ไม่ได้ confirm ว่าจะเจอนักเตะชื่อเดียวแบบผมเรตติ้งแบบผมแล้วก็พลังแฝงแบบผมนะครับ อันนี้ในหน้าแรกที่ผมเจอเนาะก็คืออายุสิบแปดปีเรตติ้งหกสิบเก้าค่าตัวยี่สิบสี่ล้านนะครับอันนี้มาดูกัน นี่ครับจะออกแนวเป็นนักเตะเกิดใหม่ไม่มีหน้ามีตานะครับแล้วก็เป็นสัญชาติโปรตุเกสด้วยเนาะ แต่ว่าตำแหน่งนี่อาจจะเป็นหน้าเป้านะครับแต่โรนัลโดเนี่ยเขาออกเป็นพวกกองหน้ากึ่งปีกหรือว่าหน้าเป้าอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ครับประมาณนี้สิบแปดปีนะครับค่าตัวยี่สิบสี่ล้านเลยนะครับสัญญาเลยสิบหกเดือนเนาะ โอเค ทีนี้ดูค่าพลังเริ่มต้นกันครับ นี่เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ สิบแปดปีเนาะยี่สิบสี่ล้านเดี๋ยวเราจะลองดูว่าพลังแฝงนักเตะคนนี้นะครับ มูฮัมเหม็ดเปโดเนี่ยเขาพลังแฝงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับโดยการสเกลรายงานจากแมวมองนะครับ ส่งคำขอสองรอบครับเราก็จะได้นักเตะนะครับ ว่าคนนี้มีข้อมูลเหมาะสมกับทีมเราไหมพลังแฝงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ค่าตัวประเมินการซื้อขายประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการสเกลรายงานจากแมวมองจากการดูโฆษณาสองครั้งนะครับ เราก็จะทราบว่านักเตะคนนี้ มีเคมีเหมาะสมกับทีมยังไงนะ ยกตัวอย่างทีมผมตำรวจสร้างทีมเนี่ยเขามีเคมีเหมาะสมกับทีมของผมเนี่ยประมาณ เก้าสิบ นะครับ คือปานกลาง ส่วนทางด้านพลังแฝงนะครับ สูงสุด แปดสิบสอง นะครับไอ้ขออภัยสูงสุด เก้าสิบเก้า นะครับ ต่ำสุดคือ แปดสิบสอง ซึ่งตอนนี้นักเตะก็ อายุ สิบแปด ปีนะครับ เริ่มต้นเนาะ ค่าพลัง หกสิบเก้า นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นนักเตะที่เริ่มเข้าต้นสังกัดสโมสรเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวขอดูสถิตินิดนึงเนาะ อาจจะเป็นนักเตะเกิดใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงเลยเนาะ นี่ครับเพิ่งจะมาเริ่มเล่นฤดูกาลนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขา อยู่สโมสรเดียวหรือเปล่า เพราะว่าในเกมมันไม่ได้บอกว่าแต่ละฤดูกาลนักเตะอยู่กับสโมสรไหนนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าค่าตัวในการซื้อขายนักเตะคนนี้นะก็ประมาณสัก สิบหกถึงยี่สิบ ล้านนะขึ้นอยู่กับสัญญาที่เหลือของนักเตะด้วยนะครับ ถามว่าเป็นนิวโรนัลโดได้ไหมก็ไม่ใช่ก็อาจจะนะครับ แต่ว่าค่าพลังนี่ขั้นต่ำเนี่ยพลังแฝงอาจจะน้อยนิดนึงครับ บางคนนี่พลังแฝงขั้นต่ำนี่ก็เก้าสิบกว่าขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งที่นั้นขึ้นอยู่กับการซ้อมของนักเตะอาการบาดเจ็บแท็กติกในการเล่นบางคนนี่พลังแฝง ขั้นต่ำเนี่ย เก้าสิบ ขึ้นแต่ก็ไปไม่ถึงนะครับ บางคนอาจจะด้วยที่เกมตั้งค่ามาให้แล้วว่าพลังแฝงได้แค่นี้ บวกกับฟอร์มการเล่นในสนามด้วยค่าตัวก็จะขึ้นนะครับโอเคก็อันนี้คือเป็นแนวทางการหานักเตะเกิดใหม่นะครับนิวโรนัลโดนิวเมสซี่เนาะโดยการหาสัญชาติเดียวกับนักเตะคนนั้น แล้วก็ลองหานักเตะที่อายุต่ำที่สุดนะครับ ดูฤดูกาลที่เราเล่นด้วยเนาะถ้าเกิดไปไกลกว่านี้อาจจะเจอนักเตะที่อายุน้อยกว่านี้นะครับ อ่าทีนี้ เราเจอแล้วเนาะสิบแปด ปี แล้วถ้าเราต้องการ อายุน้อยกว่านี้เรามีไหมเราก็มาสเกลนะครับ สัญชาติเดียวกันแหละ แต่ว่าเรามาลด อายุของนักเตะเนาะให้มันเป็น สิบแปด ปีลงไปนะครับ ดูซิว่าจะเจอใครบ้าง จริงๆ ถ้าเล่นมาถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ย เราอาจจะนับย้อนไปขึ้นมาสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอเอาเป็น ยี่สิบสอง ปีแล้วกันเนาะ พวกเยาวชนนะครับ น่าจับตามอง เลือกสัญชาติเหมือนกันครับ แต่ว่าปรับลดอายุไปเท่านั้นเอง ถ้าดูจากเรตติ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนเวสนะครับ แต่จะเป็นนักเตะที่ไม่น่ามีตาเนาะ นี่นะก็จะประมาณนี้ หรือว่าลองเลือกจากมูลค่านักเตะก็ได้นะครับ นี่ก็ยังเป็นทางด้าน โมโมฮัมเหม็ดเปโดอยู่เนาะ อันนี้คือการหานักเตะโดยที่เลือกสัญชาติเดียวกับนักเตะที่เคยยกเลิก หรือว่าเคยแขวนสตั๊ดไปแล้วอย่างโรนัลโดนะครับ โอเค แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งนะครับ นอกจากการหาสัญชาติเดียวกับนักเตะที่ เกิดใหม่แล้วเนี่ย อย่างเช่นเมสซี่ก็ไปอาร์เจนเนาะโรนัลโดมาโปรตุเกสนะครับ นักเตะเกิดใหม่ก็จะเป็นแนวแบบว่า แบบนี้เลยนะครับ reset ก่อน อ่าเข้าไปที่อ่าตัวฟรีก็ได้นะครับ แล้วกดค้นหาไปเลย แต่ถ้าบอกว่าภาคเนี้ยนักเตะตัวฟรีอ่ะมันจะไม่เหมือนกับภาคเก่าบางครั้งนักเตะตัวฟรีนะครับภาคเก่าๆเนี่ยจะมาด้วย พลังแฝงสูงๆค่าตัวสูงๆนะครับแต่ภาคนี้หาไม่ค่อยเจอนะครับ จะออกแนวแบบเป็นคลิปที่ผมเคยทำคือเยาวชนเก่งๆค่าพลังสูงยุเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ดูว่าคลิปที่เท่าไหร่นะในการหานักเตะเยาวชนเก่งๆนะครับ โอเค ก็จะเจอประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูแล้ว เอ้ยตัวฟรีฤดูกาลนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเด่นๆฟรีๆหรือว่าพลังแฝงสูงๆเลยนะครับเราอาจจะไปหาที่ทางด้านนะครับ นักเตะนะครับที่เป็นอายุ ไม่เกินยี่สิบสองปีนะครับถ้าตัวฟรีมันหาไม่เจอเนาะแล้วก็ ไปที่ทางด้าน ค้นหาเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเลือกที่ทางด้านสัญญาเหลือเท่าไหร่ก็ได้เนาะอันนี้ผมลอง search ไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่เกินยี่สิบสองปีนะครับ นะครับ คนแรกที่เจอนะถ้าเอาตามค่าพลังนะครับ คนนี้นะครับวิกเตอร์โลเก้นะแต่ว่าเป็นนักเตะที่ มีหน้ามีตาในเกมอาจจะไม่ใช่นักเตะเกิดใหม่แต่ว่าถือว่าเป็นนักเตะที่ เรตติ้งสูงสุดนะครับในบรรดานักเตะที่อายุไม่เกินยี่สิบสองปีที่เราหานะครับ จะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดเราเรียงตามมูลค่านะครับหกสิบสองเนาะก็จะเป็นหกสิบเก้าล้านนะครับ กาวีนะครับนี่ก็เป็นนักเตะที่มีอยู่จริงนะเนาะ ทีนี้เราลองมาดูว่านักเตะที่ อายุต่ำกว่านี้นะครับยี่สิบสองปีอาจจะไปเจอนักเตะที่มีอยู่แล้วในเกมเนาะเอาสักยี่สิบละกันนะครับ อันนี้คือการหานักเตะเกิดใหม่เนาะ หานักเตะที่ไม่มีหน้ามีตานะครับอันนี้ เอามูลค่าก่อนเลยนะครับสิบเอ็ดล้านสูงสุดจะเป็นสามสิบเจ็ดล้านนะครับ นี่ อารอน วาเลล่านะครับเป็นกองหน้าเหมือนกันเนาะชาวอาร์เจนตินานะครับอันนี้ อาจจะเป็นในเคสเหมือนกับนิวเมสซี่หรือเปล่าไม่แน่ใจก็ต้องดูที่หนึ่งนะครับ พลังเริ่มต้นนี้เจ็ดสิบถือว่าสูงนะมากกว่าตัวนิวโปรตุเกสของโรนัลโดเมื่อกี้ด้วยนะครับละกันนะครับแล้วก็แปดปีเท่ากันด้วยเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับและทางซ้ายแล้วก็ตรงกลางแล้วก็เล่นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ เอ เอ็ม แอล สิบแปดปีค่าตัวนี่ถือว่าสูงนะครับสามสิบเจ็ดล้านนะฮะ ค่าพลังประมาณนี้เนี่ยลองดูซิว่าสเกลแล้วค่าพลังของนักเตะคนนี้พลังแฝงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ คือถ้าเป็นนักเตะที่อยู่นอกทวีปนะครับ สมมุติว่าเราเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ แล้วเราเล่นในทวีปยุโรปเนี่ยเวลาเราไปเจอนักเตะที่อยู่นอกทวีปของเราอเมริกาใต้หรือว่าเอเชียหรือบางครั้งนักเตะพวกนี้มันจะสเกลไม่ได้นะยกตัวอย่างนักเตะคนนี้คือเราไม่สามารถที่จะส่งแมวมองไปหาได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะผมไม่ได้อัพเลเวล Manager หรือเปล่านะครับในศูนย์กับเกี่ยวกับพวกสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับพวกแมวมองเนาะ ปกติเนี่ยมันจะส่งคำขอดูแมวมองได้แต่ว่านี่คือเป็นนักเตะที่อยู่นอกทวีปนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะ scout ไม่ได้นะอาจจะเป็นนักเตะที่อ่า new เมสซี่ก็ได้นะหรือว่าเป็น new ไอมาหรือว่า new นักเตะดังๆของอาร์เจนตินานะเพราะว่าด้วยค่าตัวเนี่ยถือว่าสูงเลยนะครับ ถ้าซื้อทีนี่ผมว่าค่าตัวน่าจะมีหลายนะครับ ก็ขนาดผมเข้ามาเนี่ย สามสิบเจ็ดใช่ไหมครับล้าน สิบแปดปีถ้าผมส่งคำขอไปเนี่ยปุ๊บ ยื่นคำเสนอราคาไปปุ๊บนะครับ นี่ครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณสามสิบสามล้านนะครับถ้าเราเริ่มประมูลนะเนาะแต่ว่าเราเป็นทีมสร้างก็คงไม่มีเงินเยอะที่จะซื้อนักเตะประมาณนี้นะครับพอเรากดไปปุ๊บนี่ทีมต่างๆนี่จ้องกันตาเป็นมันแต่ถ้าเกิดเรากดเข้าไปแล้วเราแพ้การประมูลหรือว่าเราได้มาเนี่ย สมมติว่าเราแพ้การประมูลนะครับนักเตะพวกนี้จะไปอยู่ทีมยุโรปนะครับถึงตอนนั้นนะผมว่าเรา search ข้อมูลหานักเตะพวกนี้ได้แน่ๆครับในการส่งแมวมองเข้าไปโดยการที่ไม่ต้องไปอัป เกรดสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับแมวมองเนาะโดยการดูปกติทั่วไปในการดูโฆษณาสองครั้งนะครับนี่ยกตัวอย่างนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราดูไปแล้วนะครับอ่าลองลงมาเป็นคนนี้นะครับ นี่นะครับอุรุกวัยนะครับนี่ มาริซิโอนะครับ อาเซเวโดนะครับอันนี้เป็นนักเตะชาวอุรุกวัยนะ ครับก็เป็นตำแหน่ง กองหน้าฝั่งขวานะครับตรงกลางก็ได้แล้วก็เล่น Attack Midfield ได้นะครับสามสิบเจ็ดล้านเหมือนกันนะครับชาวอุรุกวัยสิบแปดปีนะครับ สัญญาเหลือสองปีค่าพลังก็จะประมาณนี้ถ้าดูจากอายุเรตติ้งและค่าตัวแล้วผมว่าน่าจะเตะน่าจะเป็นนักเตะที่ มีพลังแฝงสูงพอสมควรเลยนะแต่นี้ผมไม่สามารถที่จะซื้อได้เนาะ ก็เลยได้แค่ดูเป็น guideline คร่าวๆนะครับ นี่อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้ จากปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเงี้ยน่าจะ scout ได้นะครับแต่ว่าอายุสิบปีแล้วนะผมไม่แน่ใจอ๋อเป็นนักเตะที่มีหน้ามีตาอยู่แล้วไม่ใช่นักเตะเกิดใหม่นะครับ เป็นเด็กนี่ก็เป็นนักเตะอ๋อนี่ สองพันยี่สิบเจ็ด ในเกมโหมดสร้างทีมผม Soccer Manager ดีแกย้ายมาทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับแต่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ครับ แปดปีนี่นะครับอายุสิบแปดปีเป็นหลักเนาะ อย่างเงี้ย นี่นะครับก็ ดูนะครับส่วนมากเราจะอิงจากมูลค่าของนักเตะมากกว่านะครับนักเตะเกิดใหม่นะครับ ก็คืออายุน้อยๆเรตติ้งดีๆแล้วก็ค่าตัวสูงเนี่ยอาจจะเป็นพวก new โรนัลโดนะครับ new ซัวเรสอะไรประมาณนี้นะครับ new เมสซี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ไม่ไม่น่าไม่ตาแบบนี้ครับจะเป็นนักเตะเกิดใหม่นะครับ ถ้าอิงจากสัญชาติเดียวกันหรืออาจจะเป็น new โรนัลโด new เมสซี่แต่อาจจะไม่ใช่นักเตะที่อยู่สัญชาติเดียวกับโรนัลโดโปรตุเกสไม่ใช่สัญชาติเดียวกับเมสซี่อาร์เจนตินานะก็คือเป็น new โรนัลโด new เมสซี่กับที่อยู่กับสัญชาติอื่นๆนะครับมันจะเป็นเอเชียยุโรปหรืออเมริกาใต้พวกนี้นะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ นี่เรา scout ไปแล้วเนาะ นี่นะครับถ้าเป็นอยู่ยุโรปเนี่ย scout ได้ปกตินะครับ นี่แอตเลติโกมิเนโรนะครับเนี่ยพวกนี้มันจะ scout ไม่ได้นะครับเพราะเป็นนักเตะนอกทวีปนะครับนี่ แต่ถ้าเป็นพวกนักเตะที่ค้าแข้งอยู่กับทวีป ยุโรปนะครับสามารถ scout ได้ปกติเลย นี่ครับเรียงตามมูลค่านักเตะนะครับ นี่วิตินยานี่ แอตเลติโกมิเนโรนะครับสเกลไม่ได้ เปโดไปแล้วเนาะนี่บาซ่ามีตัวตนจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นนักเตะชาวโปแลนด์นะครับกองหน้าตัวเป้า ถ้าดูจากฤดูกาลนี้ที่ผมเล่นนี่สิบแปดปีค่าตัวสิบเจ็ดล้าน ค่าพลังหกสิบเก้าคือค่าพลังอาจจะใกล้เคียงกับระดับเจ็ดสิบของคนอื่นเนาะแต่ว่าค่าตัวนี่น้อยเกินไปนะครับอาจจะไม่ใช่นิวเลวานดอฟสกี้ก็ได้เนาะ นี่นะครับ แต่เราก็ต้องลอง scout ดูนิดนึงนะเพราะว่าเป็นนักเตะที่ค้าแข่งกับทางด้าน ยุโรปนะครับอ่ะลอง scout ดูตัวนี้เนาะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับค่าตัวนักเตะคนนี้นะครับเรตติ้งหกสิบเก้าค่าตัวสิบเจ็ดล้านแล้วก็อายุสิบแปดปีนะครับ เนี่ยถ้าเป็นนักเตะที่เกิดใหม่แล้วค้าแข้งในยุโรปเนี่ยมา scout ได้หมดแหละนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักเตะเกิดใหม่ อ่าแล้วค้าแข้งอยู่นอกทวีปจะ scout ไม่ได้นะครับนอกทวีปแล้วเราลองไปซื้อดูแล้วพอทีมยุโรปซื้อไปแล้วเรากลับมา scout อีกรอบเนี่ยตอนนั้นอาจจะ scout ได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นนักเตะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ค่าพลังหกสิบเก้านะครับสิบแปดปีแต่ค่าตัวสิบเจ็ดล้านนะครับแต่ว่าพลังแฝงนี่ถือว่าสูงกว่าทางด้านนักเตะเมื่อสักครู่ที่ผม scout ไปก็คือนิว โปรตุเกสหรือว่านิวโรนัลโดนะครับพลังแฝงที่แปดสิบสี่นะครับขั้นต่ำสูงสุดเก้าสิบเก้านะครับ มีเคมี perfect กับทีมผมแล้วก็ค่าตัวในการย้ายทีมเราอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าล้านนะครับสูงสุดแต่ว่านี้คือราคาประเมินนะครับถ้าเกิดเราไปแข่งกับทีมอื่นเนี่ยค่าตัวอาจจะพุ่งไปมากกว่านี้นะครับก็ถือว่าพลังแฝงนะครับขั้นต่ำสูงนะครับแปดสิบสองมากกว่านิวโปรตุเกสตัวเมื่อกี้เนาะแล้วก็สูงสุดพลังแฝงนี่เก้าสิบเก้านะครับ นี่คือยกตัวอย่างเนาะ แต่ที่น่าสังเกตคือค่าตัวมันน้อยกว่านะครับ อาจจะไปถึงไม่ถึงนี่คือขึ้นอยู่กับค่าตัวแล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วยเนาะ นี่นะครับอย่างคนนี้ที่ผมให้ดูไป นี่นะครับเนี่ยเนี้ย ค่าตัวมากกว่านะครับยกตัวอย่างยี่สิบสี่ล้านนะครับ แปดสิบสองถึงเก้าสิบเก้านะครับพลังแฝง นี่นะครับ คนนี้ ค่าตัวถูกกว่านะครับแต่พลังแฝงอยู่ที่แปดสิบสี่ เก้าสิบเก้านะครับโอเคยกตัวอย่างเนาะ แต่จริงๆนักเตะพวกเนี้ย ผมว่าถ้าเกิดเราซื้อหรือว่าเราสเกลเนี่ย อาจจะมีพลังแฝงที่เยอะกว่านักเตะเมื่อสักครู่นะครับคือ อายุเท่ากันครับเรตติ้งต่างกันแค่นิดเดียวครับหกสิบเก้าต่อเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าค่าตัวนี่ต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับต่างกันประมาณสักสิบล้านเลยนะครับ นี่นะคือการหานักเตะเกิดใหม่นะครับนี่ก็วิลเลียมนะครับ พาเมรัส เป็นนักเตะที่มีอยู่แล้วเนาะ นักเตะเกิดมาส่วนมากจะเป็นนักเตะที่ไม่มีหน้ามีตาในเกมนะครับยกตัวอย่างถ้าผม ลองไป สเกล คนนี้แล้วกันนะครับ ลองว่าจะซื้อเนาะ สุ่มตัวอย่างไป มันใส่ไม่ได้นะ <laughs> มันจนจัด ลองอีกทีนะ อ่ะใส่ไปสักสี่ส่งคำขอ <laughs> คุณไม่สามารถ เงินไม่เพียงพอนะครับ จะยอมรับข้อเสนอ <laughs> เนี่ยผมใส่อะไรไม่ได้เลย เงินมีแค่สองล้าน <laughs> ไปใส่หลอกไม่ได้เลยนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ แนวทางการหานักเตะเกิดใหม่นะครับ ก็ลองดูเนาะนอกจากการหาสัญชาติเดียวกับนักเตะที่ดังๆแล้ว อาจจะเป็นการหาจากการหาที่ หนึ่งนะครับ นักเตะ อายุน้อยๆลงไปนะ อยู่ที่ฤดูกาลนั้นเราเล่นฤดูกาลเท่าไหร่ก็อย่างเช่นฤดูกาลของผมเนี่ย สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย ผมก็สเกลประมาณสัก ยี่สิบ ลงไปหรือ ยี่สิบสอง ลงไปก็จะเจอนักเตะเกิดใหม่แล้วนะครับ นักเตะเกิดใหม่ก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ไม่ได้มีตานะครับ แล้วก็สังเกตใครเก่งๆนี่ก็จะเป็นพวกหนึ่งนะครับเรตติ้งเริ่มต้นอายุแล้วก็ค่าตัวนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่าอายุเท่ากันเรตติ้งเท่ากัน แต่ว่าค่าตัวเนี่ยสูงกว่าเด็กในรุ่นเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเล่นเกมก็สามารถคอมเมนต์มาทุกคลิปที่ผมทำได้นะครับ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมเรื่อยๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ